วิธีการเชื่อมต่อ Watch Ultra สอง นะคะ ให้ลูกค้าเข้าไปที่ ไลน์ ก่อนแล้วก็เข้าไปที่สแกน สแกนแอปหลังกล่องนาฬิกาได้เลยนะคะ สแกนแล้วให้กดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็กดดาวน์โหลดสำหรับ Android ให้กดเข้าไปที่ Google Play นะคะ iOS เข้าตรงนี้ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้ลูกค้าเปิดแอปได้เลย แล้วก็ให้ลูกค้าทำการสมัครตรงนี้ก่อนนะคะ กดยอมรับทั้งหมด เสร็จแล้วก็ค้นหานาฬิกาได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ไม่รู้ว่านาฬิกาชื่ออะไรให้เข้าไปที่การตั้งค่าในนาฬิกาก่อนนะคะ เข้าไปที่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ดูชื่อรุ่นให้ตรงกันกับที่ค้นหานะ อันนี้คือเชื่อมต่อแล้วนะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่ตรงนี้ เข้าไปที่การแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็กดเปิดทั้งหมดเลย ทั้งหมดนี้ต้องเปิดการแจ้งเตือนทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะได้รับการแจ้งเตือนแล้วก็การโทรนะ